นี่ครับ น่ากินมากเลยนะครับ มันเป็นการกรองใช่ไหมครับแม่อันนี้
กว้างอ่ะ
อืม ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำข้าวฟืนอุ่นกันนะครับ แม่ครับข้าวฟืนอุ่นนี้มันคืออะไรครับแม่
ข้าวคนอื่นก็ทำมาจากโถ
อ๋อเป็น
โถเหลือง
เป็นสูตรไทยใหญ่ใช่ไหมครับ
สุดไทยใหญ่
อ๋อที่เขาชอบขายกันตามแม่สายนั่นใช่ไหมครับแม่ ที่เขาใส่เอ่อใส่เส้นแล้วก็มันจะมีน้ำข้นๆสีเหลืองๆนั่น
เส้นมันจะมีน้ำข้นๆ
อืม ก็เดี๋ยวเราไป บดถั่วกันก่อนนะครับ ถั่วถั่วที่เราใช้นี่ถั่วอะไรครับแม่
ถั่วเหลือง
ถั่วเป็นถั่วกะลาแปใช่ไหมครับ
กระ
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น
เจไว้
ถั่ว
สามชั่วโมง
เป็นถั่วกะลาแปหรือว่าถั่วลูกไก่นะครับ อันนี้เราแช่สามชั่วโมงใช่ไหมครับแม่
สามชั่วโมง
อืม อันนี้ถั่วนี่เราใช้เท่าไหร่ครับแม่ ถ้าใช้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
เจ็ดขีด
เจ็ด อ๋อ เจ็ดขีด
เจ็ดเม็ดเจ็ดเม็ด
เจ็ดขีดนะครับ
โลโลหนึ่งก็ไม่ถึง
อืม นี่เรา จะบดบดหมดเลยใช่ไหมครับแม่
หมดหมดเลย
อืม นี่ปริมาณน้ำนะครับ เราจะกะเอาคร่าวๆนะครับ อันนี้จะเป็น สี่ร้อย มิลลิลิตร นะครับ อ๋อ นี่ได้แล้วใช่ไหมครับแม่
ได้แล้ว
แล้วก็เรามาเทใส่ในแผ่นนะครับ ความละเอียดก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะ บดให้หมดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราบดแล้วก็พักไว้สักสองชั่วโมงใช่ไหมครับแม่
สองชั่วโมง
อืม ก็เหมือนเดิมนะครับ สี่ร้อย มิลลิลิตร นะครับ ความละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราใส่น้ำเข้าไป ที่ปั่นเมื่อกี้นะครับ นี่เราใส่น้ำอีกนะครับ
ใส่น้ำอีก
นี่เราใส่ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับแม่
ใส่ไปเรื่อยๆ
อ๋อ แล้วก็คือบีบ บีบให้มัน มันเป็นการกรองใช่ไหมครับแม่อันนี้
กวางอ๋อ
อืม ก็เดี๋ยวเราค่อยมาวัดนะครับว่าปริมาณเจ็ดขีดจะได้ เป็นน้ำถั่วกะละแปเป็นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ได้แล้วใช่ไหมครับแม่
ได้แล้ว
ตักนะครับว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ สี่ร้อย มิลลิลิตร นะครับ สอง ก็แก้วที่สองนะครับ ก็แก้วที่สามนะครับ แก้วที่สี่นะครับ
แก้วที่สี่
ก็
แก้วที่ห้า
แก้วที่ห้านะครับ
อืมได้แล้ว
ก็แก้วที่ห้าแล้วก็สามร้อย มิลลิลิตร นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพักไว้ สองชั่วโมงครับ ระหว่างพักเราก็ไปดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักชีนะครับ อันนี้กระเทียม
กระเทียมกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวนะครับ อันนี้ขมิ้นนะครับ
ผงชูรส
ผงชูรสนะครับ
เกลือ
เกลือนะครับ อันนี้อะไรครับแม่
ถั่วลินโค
ถั่วลิสงนะครับ อันนี้ถั่วลิสง เอาไปคั่วแล้วก็มาตำใช่ไหมครับแม่
โคตำแต่ใส่ถั่วพูออก
อืม พริกคั่วนะครับ อันนี้อะไรครับแม่
อันนี้น้ำจางยิ้วทำจากน้ำอ้อย
ทำจากน้ำอ้อยก็คือจะให้ความหวานใช่ไหมครับ นี่เราพักสองชั่วโมงเพื่ออะไรครับแม่ ก็คือเราพักเพื่อที่ว่า พวกตะกอนของถั่วเนี่ยมันจะตกไป ตกตะกอนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำอะไรครับแม่
จะต้ม
ก็เดี๋ยวเรามาต้มกันเลยนะครับ ขมิ้นนะครับ
ขมิ้นนิดนึงผงชูรสนิดนึงช้อนหนึ่ง
ผงชูรสนะครับ ก็ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผงชูรส
แล้วก็เกลือ
เกลือนะครับ
นี่นี่ก็จะก้นหมูมันเลยนี่ นี่ เจ็ดขีด
อ๋อ นี่เป็นที่ตกตะกอนมันใช่ไหมครับแม่
อืม
อันนี้เดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะครับ
ใส่ที่หลัง
อัน ก็อันนี้จะเป็นตัวสำคัญเลยนะครับ
อืม ถ้ามีในก็เป็นก้อน
มัน มันจะเป็นตัวที่ทำให้ ข้าวฟืนอุ่นนะครับ เหนียวข้นนะครับ ก็ถ้าไม่
เหนียวนุ่ม
ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ ก็ข้าวฟืนอุ่นมันจะไม่เหนียวนะครับ ก็ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับ ที่เราพักไว้สองชั่วโมงก็เพื่อก็เพื่อที่ว่าจะให้ มันตกตะกอนนะครับ ที่เราใช้ไฟอะไรครับแม่ไฟอ่อนหรือว่าไฟแรงครับ
ไฟแรงไฟแรงถ้ามันเหลือแล้วก็อ่อน
อ๋อ ก็คือไฟแรงตอนแรกๆใช่ไหมครับ
ไฟแรงตอนแรก
ก็ถ้ามันเดือดก็ ใช้ไฟกลางนะครับ ที่เราคนไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับแม่
คนไปเรื่อยๆนะ
ก็คืออย่าหยุดคนเลยนะครับ ก็เราจะต้มให้มันเดือดนะครับ แล้วก็ค่อยใส่ตะกอนของถั่วลูกไก่นะครับ นี่ครับตะกอนถั่ว เป็นตัวที่ จะทำให้ ข้าวฟืนอุ่นมันเหนียวข้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเดือดแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ตะกอนของถั่วกันเลยนะครับ เราเททีละนิดหรือว่ายังไงครับแม่นี่
ให้ เทละตีทีละนิด
อืม
ให้ถ้ามันใส่ก็แล้วๆ ก่อน
ก็เดี๋ยวเราใส่ไปมันจะข้นขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีกลิ่นหอมของถั่วเลยนะครับ ก็เทลงไปทีละนิดนะครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ จนมันเหนียวใช่ไหมครับแม่นี่
มันเหนียว
จะสังเกตได้ว่าเริ่มที่จะเหนียวข้นแล้วนะครับ ก็ ตะกอนของถั่วนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ ข้าว ข้าวฟืนอุ่นนะครับ มีความเหนียวข้นนะครับ เหนียวแล้วนะครับ
เหนียวมากมาก
นี่นะครับ อันนี้ปกติเขาขายกันเป็นถ้วยถ้วยละเท่าไหร่ครับแม่นี้
โอ้ยยี่สิบสามสิบ
อ๋อ คือขายในงานวัดในตลาดใช่ไหมครับ
อืมงานวัดก็ได้
แถวแม่สายก็มีขายเยอะมากเลยนะครับ
เยอะนะ
เวลาไปเที่ยวตลาดแม่สายอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ถั่วร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ไม่ผสม เราจะไม่ผสมแป้งนะครับ นี่นะครับ ความเหนียวข้นก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เส้นก๋วยเตี๋ยวที่ลวกแล้วนะครับ อันนี้จะทำอะไรต่อครับแม่นี่
จะใส่เส้น
ก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ลวกแล้วใช่ไหมครับ เพิ่มเกลือนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่จะทำตามนะครับ ก็ชิมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพิ่ม เพิ่มรสชาติไปนะครับ ก็ชอบแบบไหนก็ เพิ่มได้ตามใจชอบเลยนะครับ เส้นนะครับ
ทำทำอย่างนี้ก็ได้ตักใส่ก็ได้
อ๋อ คือใส่เข้าไปในนี้เลยใช่ไหมครับ
ใส่เข้าไปในนี้เลย
ตักใส่เอาได้ไหมครับแม่
ตักใส่ก็ได้
อ๋อ
ตรงนี้มันจะอร่อยกว่า
อ๋อ ก็คือ ถ้าใส่เข้าไปในนี้มันจะ เข้มข้นมันจะอร่อยกว่าใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีกลิ่นหอมมากเลยนะครับ จานนี้จานประมาณนี้ไหมครับแม่ที่เขาขายกัน
ประมาณนี้แหละ
อืม ยี่สิบห้าถึงสามสิบใช่ไหมครับ
ใช่
ก็สำหรับใครที่อยากจะทำขายนะครับ ก็ลองทำดูได้นะครับ ถั่วลิสงนะครับ กระเทียมเจียวนะครับ พริกขั่วนะครับ
ชอบ
อันนี้
น้ำอ้อยกำไปแต่ว่า
ภาษา ภาษาไทยใหญ่เรียกว่าน้ำจั่งยิ้วใช่ไหมครับ
กางยิ้ว
อืม ทำจากน้ำอ้อยนะครับ จะคล้ายๆซอสหวานนะครับ ผักชีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคนกันเลยนะครับ นี่ครับ น่ากินมากเลยนะครับ
ช่วงนี้เป็นหน้าฝนมันมียอดถั่วน้อยยอดถั่วลันเตา
อ๋อ ช่วงหน้าฝนมันจะแพงใช่ไหมครับถั่ว
มันไม่มีตังหลง
อืม
ก็
มันปลูก
เพราะหน้าหนาวใส่ยอดถั่วน้อย
ก็น่ากินมากเลยนะครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะลองทำกินดูนะครับ ก็ทำกินดูได้นะครับ
ไม่ยากครับนะเนาะ
ก็ไม่ยากนะครับ
ถ้ามีกันสองสามคนก็ทำครึ่งโลอะไรอะ
รสชาติเป็นไงครับแม่
อร่อยมากๆ
มันมีเส้นอีกเส้นหนึ่งที่เขาเรียกว่าข้าวซอยหนากใช่ไหมครับแม่
มี
อืม
แต่ในทำกินง่ายไม่ไม่ต้องสั่ง
ข้าวซอยหนากนี่มันเป็นเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวอีกชนิดหนึ่งนะครับ มันจะมีความนุ่มความนุ่มมากกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวปกตินะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ